หมอคะมีปัญหากระดูกบางกระดูกพรุนกินแคลเซียมมาเยอะแล้วว่าก็ยังไม่เห็นดีขึ้นเลยจะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างคะอัดแคลเซียมตลอดเลยเนี่ยทฤษฎีของกระดูกเนี่ยก็คือ use และ unuse นะคะคือคุณไม่ใช้มันอะเซลล์กระดูกมันเป็นเซลล์ที่มีชีวิตมันก็จะเกิดตายเกิดตายคุณแบบเหมือนไม่ใช้มันแล้วอะฉันนอนใส่เฝือกอยู่เนี่ยกระดูกมันก็จะไอ้นั่นนะมันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อกระดูก connective tissue ต่างๆจะฝ่อไปเลยนะคุณจะมาอัดแค่แคลเซียมแล้วบอกทำไมยังดีขึ้นหรือยังไม่ดีขึ้นเพียงพอไปกินแคลเซียมชนิดไหนชนิดไหนแล้วไม่เสริมอย่างอื่นมันไม่ได้ค่ะงั้นเราต้องมารู้กันก่อนว่าคุณมีปัญหาเรื่องกระดูกควรจะเน้นอะไรบ้างหลักๆแล้วเนี่ยคือบางคนถามถึงสารอาหารมาว่าควรต้องใช้สารอาหารอะไรบ้างนะคะแต่หมอจะบอกว่าเรื่องการออกกำลังกายก็สำคัญด้วยทฤษฎี use and use สำคัญมากๆด้วยนะคะแล้วก็ที่หลักๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะการออกกำลังกายเนี่ยบางคนจะบอกว่าต้องออกแบบไหนจริงๆแล้วแบบตอนนั้นคุณกระดูกบางกระดูกคุณจะออกแบบไหนก็ได้ค่ะมีการเดินในหมู่บ้านมีการปั่นจักรยานอะไรก็ได้จะเป็น cardio ก็ช่วยให้มวลกระดูกคุณเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะหรือจะเป็นถ้าการศึกษาเขาบอกว่าพวกมี resistance มีการกระแทกมีการดึงลังสู้กับมันทำ plank ทำ squat สู้กับ gravity สู้กับแรงต้านมีการยืดอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะดีขึ้นอันนั้นโอเคเข้าใจว่ามันมีการเหมือนมีการไปกระแทกที่เซลล์กระดูกกระดูกก็เฮ้ยมีการใช้งานนี่หว่ามีการสู้ก็จะสร้างขึ้นมาได้ใหม่ใช่ไหมคะงั้นก็คือแต่ขอว่าออกกำลังกายเนี่ยสำคัญออกมีการเดินขึ้นนู่นนี่นั่นเดินในหมู่บ้านเดินขึ้นและอะไรทั้งหลายจะลู่จะชันจะตั้งความชันอะไรยังไงก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยงั้นก็คือเรื่องออกกำลังกายอย่าทิ้งซึ่งคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยส่วนใหญ่ก็วัยสวใช่ไหมก็คือตอนนั้นน่ะการศึกษาคือต้องการแคลเซียมวันละประมาณ 1,300 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งคุณก็กินอาหารที่มันหลากหลายค่ะอะไรบ้างล่ะคะจะธัญพืชงาดำปลาตัวเล็กตัวน้อยผักใบเขียวผักแคลคะน้าอะไรต่างๆมันก็มีทั้งนั้นน่ะจะนมจะไข่แต่ก็รวมกันให้มันได้วันละประมาณ 1,300 มิลลิกรัม ซึ่งเพื่อนๆก็ถ้าเกิดจะกินแคลเซียมเสริมจำเป็นต้องกินก็ขอให้เป็นแคลเซียม L-threonate คนก็ถามถึง แคล ก็ใช่เลยค่ะเป็นแคลเซียม L-threonate เม็ดหนึ่งก็เป็น775 มิลลิกรัมซึ่งก็คือเป็นใช่ไหมมันใช้น้ำเป็นตัวทำละลายไม่เกิดท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกอ่ะโอเคแล้วใน แคล หมอยังใส่คอลลาเจน type 2 สังกะสีงาดำวิตามินซีอะไรอย่างต่างๆอื่นๆที่ช่วยด้วยก็ทำให้ดูดซึมได้ดีมากแล้วก็หลายคนกินแล้วแบบมวลกระดูกดีเห็นผลปวดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับที่ผ่านมาคุณกินแคลเซียมผิดน่ะมันก็เลยไม่ค่อยดูดซึมนี่มันดูดซึมดีกว่าตั้ง9เท่าและใน แคล ยังมีสังกะสีใช่ไหมทึกจากธาตุต่อไปเนี่ยแหละที่มันจำเป็นไงซึ่งมันไม่ใช่แค่แคลเซียมอย่างเดียวมันเป็นสังกะสีด้วย